ก็คือว่าดีในการมาเฮียนไทยแล้วกะกับบ้านท่าดนี้ต้องเป็นดาราท่านหนึ่งเลยเตียบทอบคอมท่าเพราะว่ากับบ้านท่าดนี้เขาต้องเป็นดาราท่านหนึ่งเลยได้โปรตุกตุงแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปลาวเด้อเดี๋ยวท่ทาชี่ไปทุกคนเบิ่งแบบว่าเพื่อนถามอย่างแน่เนาะซึ่งตอนที่เพื่อนถามนองอย่างกับแบบบริไททุกคนเบิ่งได้น้องบริไทเทียดายบริไทกลับไปลาวนี่มันชี้เจอคําถามหลายอย่างเลยแบบหลายคนเนาะนย่างเป็นดับบ้านเนาะโออีลา กลับมาเมื่อใดกลับมาเมื่อเดอ้อโอ้โหสงามใช่ได้เนาะไปเห็น่ไทยเนาะก็โซคกดีทชเนาะโอ้ยคนจะย่องจะยอเขาเลยทันทีการที่เฮามีแบบว่าได้เห็นจูงสูงหรือไปเห็น่ต่าประเทศอืมสาวเราเล่าความดีในใจที่มีต่อประเทศไทยในการไปเดียนประเทศไทยสวัสดีสวัสดีครับกลาบทา้ค่ยสวัสดีเอฟซีตุกตุการเนอครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิื้อลาวไทน,นะครับพี่น้องเอาล่ะครับพี่น้องมันมี้บ่าวเอิร์กก็มีเรื่องราวดีๆนะพี่น้องมานําเสนอเนาะก่อนอื่นบ่าวเอิร์กก็ดจากขออนุญาตเด้อทางคลิปต้นฉบับต้องทุกตาตาลาวเรียนไทยนะพี่น้องเอาล่ะครับพี่น้องก่อนเข้ามาหับมาส่งบ่าวเอิร์กจะฝากกดไลค์ในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกําลังใจให้ทางสองน,น้อยๆของบ่าวเอิื้อนะครับน เอาแล้วครับพี่น้องว่าลิปจะเป็นเจไดญเนาะว่าสาวเ่าคนนี้นี่ความดีเจไดญต่อต่อประเทศไทยน้องที่ว่าเป็นในเขาไปเหี่ยนอยู่ประเทศไทยน้พี่น้องในกาตอนกลับมาเพิ่นเป็นจะไญน้นะพี่น้องที่ว่ากลับมายามานั่งจากที่ว่าเพิ่นในมามาจากมาเหี่ยนแต่ประเทศไทยน้อพี่น้องเอาแล้วครับพี่น้องพร้อมแล้วเฮ้ยครับไปส้คชิปกันก่อนแล้วจึงมาสรุปลำดังเนาะว่าสาวคนนี้ใจเจะไญน้องพี่น้องในการที่ว่า ไปเยียนประเทศไทยเนาะพร้อมแล้วไปเบิ่งคลิปกันเลยครับพี่น้องเ h i s g i ถามของหลายๆคนที่ถามน้องเขามาแต่ว่าความเป็นจริงแล้วฮนาเออยูมีเนาะเพื่อนกับเพื่อนกับเฮดคลิปว้าไปแล้วแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบว่ามีเอฟซีเพื่อนถามมาว่าสําหรับน้องตุ๊กตาดีน้องตุ๊กตาเป็ยนยอย่างไรที่สุดบอกได้เลยว่าความย้านมันกลนัลันมันกัลยานหลายอย่างอะไรเนาะทุกคนเนาะถ้าจะถามถ้าจะเว้าถึงตอนแรกๆของการเข้ามาเฮียนที่ไทยน่ะมันกระยานใหญ่หลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า,าบางเรื่องเฮาย้านเฮาก,ก็บบสามารถที่จะเอาออกมาเว้าให้กับ ทุกคนฟังได้แต่ว่ามือนี้กระสิออกมาว่าเขาๆให้หลายๆคนฟังว่าย้านอย่างแน่เนาะเริ่มแรกเลยของการยานนะทุกคนก็คือย้านของการที่ว่ายันถือคนตัวนะทุกคนเนาะยานยันถือคนตัวย้านถือคนลอกแล้วกะยานการว่าใส่ภาษาบอกเข้ากับคนไทยยันเพิินบอกเข้าใจย้านเพิินเว้าให้ย้านบอกเข้ากับมู่คู่ยานบุถือกับมู่คู่แล้วก็ยานบอกเข้ากับครูบาอาจารย์แล้วก็ยานอยู่บบได้นั่นแหละ ซึ่งตอนมาเหียนแรกๆนะแน่นอนว่าหลายๆคนนะน่ะที่แบบมาเหียนอยู่ต่างประเทศเนาะแน่นอนเลยว่ามันต้องมีความยานหล,ละๆย่างทุกคนแต่ว่าพอโดนๆไปเนาะเราก็ค่อยๆสิ้นแล้วก็เราค่อยๆเหียนหูไปเนาะแล้วก็บางเรื่องบางอย่างมันก็บริเป็ี่ยนจากที่เขาคิดแล้วก็สังคมที่ประเทศไทยถ้าจะถามว่าดีหรือบอขอตอบเลยว่าดีทุกคนแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ เฮาว่าเฮาจะเลือกในสังคมแบบไดเฮาเลือกที่จะเข้าหาในสังคมนั้นบบเนาะการที่เฮาจะเป็นมมกับคนไทยนี่มันยากบอบอกเลยเลยว่าบบยากแฮงตอนแรกกะคิดว่ามันสิยากแต่ยานเข้ากับคนไทยบบได้เนาะยานแบบเพิ่นเว้าให้เว้าใสอย่างสินะกะยานลยหลายหลอย่างแต่ว่าพอได้เฮียนไปแล้วกะได้โมคนไทยนําแล้วกะเฮ็ดให้เริ่ม หูของการว่าเออสังคมในประเทศไทยนั้นเป็นแนวดแล้วก็ได้พบปะหมู่คู่หลายๆคนแล้วก็ได้พบปะอาจารย์ได้พูดได้เว่าได้ล้มเนาะแบบเพื่อนก็ให้ความหูดีแฮ้งบอกว่าจะเป็นของการศึกษาหรือว่าการได้พบปะกับยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะเออยูมีโบเอนุด,ดาวบบเนาะแล้วก็พี่แอนแนนทัวพี่ฟิงเนาะได้พบปะกับหลายๆคนบอกเลยว่ากัสารุปแล้วการมาเรียนที่ไทยนี่นถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ใหลายๆคนได้มา เฮียนนอกหลายๆประเทศได้เข้ามาเฮียนเข้ามาศึกษาเนาะถือว่าระแบบการศึกษาของไทยนี่ถือว่าดีสุดเลยโบซันกะ um, คือซิบูมีลห,ลหลายๆประเทศเลือกที่จะมาเฮียนอันที่เว้ามานี่ก็เป็นความย้านตั้งแต่ตอนมาเฮียนแรกๆแต่ว่าพอตอนนี้เขาเริ่มใหญ่ขึ้นเนาะเริ่มมีความฮู้ขึ้นแล้วก็เริ่มทานคนขึ้นเขาก็เริ่มแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ความย้านแต่ลหลายๆอย่งงางทันก็เริ่มจางหายไปและที่สําคัญน้องเองก็เป็นผู้หญิงเนาะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเนาะเออเพราะว่าไปใส่มาใส่เขาก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ดีสเพราะว่าเขากระหางไก่จากพ่อจากแม่มาและถ้าจะถามว่าส่วนเรื่องของการเรียนยูไทยันเรียนอยากโบเนาะคือประเทศไทยนะแต่ละมหาลัยเนาะทุกคนเนาะซึ่งก็จะมีราคาของค่าเทอมที่แตกต่างกันไปขึ้นกับมหาลัยเอกชนหรือว่ารัฐบาลนั่นเองเนาะแต่ว่าสําหรับการเรียนการศึกษาถ้าจะถามว่าแตกต่างจากล่าวโบแน่นอนอยู่แล้วทุกคนเพราะว่ามันเป็นคนละประเทศเนาะมันก็มีส่วนที่แตกต่างกันและก็ส่วนที่คล้ายกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่า คนละระบอบนนเดงกเนาะทุกคนเนอาะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจในจุดๆนี้นะ้าและถ้าจะถามถึงเรื่องวัฒนธรรมนี่ก็ะจะคล้ายๆกันกับลาวเลยเพราะว่าเป็นศาสนาพุทธคือกนเนาะแล้วก็ภาษาการปากเว้าก็จะคล้ายๆกันเลยวัฒนธรรมก็มาควบคู่กับภาษาในการเว้านั่นเองถ้าจะเว้าถึงเรื่องของการเฮียนการเขียนนี่ก็ใช้เวลาบอเนาะแค่จริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความกระตือรือล้นของเฮาว่าเฮาว่าจะมีการหรือว่ามีความกระตือรือล้นแนวใดต่อการเฮียนหู้กับภาษาประเทศไทยเนาะแต่สําหรับน้อง การเฮียนภาษาไทยนี่ก็เป็นภาษาที่ว่าเป็นบ้านเกิดของพ่อสมศักน้องและน้องเองกอ็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยแน่เพราะว่ามักเบิงหนังไทยลกะกันภาษาไทยนี่ก็เป็นภาษาหนึ่งที่บริต่างจากลาวหลายปันไดแต่ว่ามันก็มีความหลากหลายแบบนะทุกคนเนาอะ,อะและการในการเฮียนการเขียนนี่ก ตอบตรงๆเลยว่าเฮียนเองเขียนเองทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะก่อนที่จะเข้าเฮียนมาหาลาัยน้องเองกะพยายามฝึกเขียนภาษาไทยแล้วก็ฝึกเรียนหูเนาะฝึกการเข้าสังคมคนดีหรือว่าคนบดีเนี่ยก็จะมียูทูบทีเดอร์เนาะแล้วก็เข้าใจเอฟซีทุกๆคนไลๆที่เป็นคนไทยเนาะที่แบบว่าเพื่อนกะคอยส่วยคอยสนับสนุนคอยติสมแล้วก็คอยให้กําลังใจมาโดยตลอดบอกเลยว่าพอเม่ทางบ้านพนกะดีโอ้กดีใจแหงทุกคนเนาะการที่คนคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าจะได้มาเฮียนยูไทยเนาะทุกคนเนาะมาหาว่าเป็น ไปได้ยากบบกก็ถือว่ายากอยู่เดช เพราะว่าส <premises. S 2> ่วนหลายคนจะมาคิดว่าการมาเฮียนออยูไทยนะว่ามันเฮียนยากนะทุกคนเนาะแบบค่าใชจใจมันคือสิลายสินะทุกคนเนาะแต่ว่าคนไปจริงแล้วมันกับคนอยู่กับตัวเฮาว่าเฮาจะประยันหรือโบเนาะแต่ว่าการมาเฮียนยูไทยนะทุกคนเนาะแต่ก่อนคนอาจจะคิดว่ามาเฮียนยากแต่ว่าพออาปัจจุบันนี้นะทุกคนเนาะมีหลายเป็นคนล้าวที่แบบว่าเพิ่้เลือกมาเฮียนออยูไทยเนาะเพิ่นก็ได้มาเห็นว่าเออการมาเฮียนออยูไทยนี่กับ่บได้ยากคือที่คิดได้แ้วกับ่บได้ใช้เงินหลายจนคือที่คิดไว้อีกเนาะเพราะว่า เห็นคนลาวหลายๆคนมาเฮียนตอนนี้คือแบบคนลาวกําลังฮิตมาเฮียนต่ออยู่ไทยหลายแหงแล้วกับอด้มีแต่สะพกคนลาวเท่านั้นเนาะคนประเทศเมียนมาคนประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศก็มาเฮียนหลายคือกันเรื่องหนึ่งเดอ้ออยากสีบอกว่ามาักแฮงมักเกี่ยวกับการเดินทางในประเทศไทยเนาะและ้วกานการค้าการขา,ายของในประเทศไทยนี่นะบอกเลยว่าดีสุดๆเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเขาอยากได้ของอีกอย่างเขาสามารถสร้างซื้อได้แล้วแบบเพิ่นมาทรงฮอตทีฮอตมองฮอต เลยทุกคนแบบเขาแค่สร้างกส็งสร้างซื้อแล้วที่สําคัญนะนะเพื่อนเก็บปลายทางอีกทุกคนแบบว่าเขาบอตองเสี่ยงกับการที่ว่าโอนเงินไปก่อนเนาะบอตองยานถึกลอกบอตองยานถึกตัวเนาะมีแต่เขาสิบตัวเขาหลายก่อนเปิงรงค่ะนะอือเพราะว่าอ่าเวลาสร้างของมาอย่างนะของจะมาส่งฮอตที่แล้วเขาจะจ่ายเงินเนาะและถ้าหากว่าเพื่อนจิตตัวเขานี่แบบมีสิิ์ได้น้อยแหงเนานะสะจากว่าเขาสิบตัวเขาหลายกว่วเวลาที่แยกได้อีกอย่างนี้ก็สร้างได้แล้วก็ออกไปซื้อง่ายอีกเนาะแล้วก็เวลาที่เขาเดินทาง ไปใส่มาใส่ดีกัรสะดวกสบายเพราะว่ามีแกลบมีรถแท็กซี่มีวินมอไซค์เนาะแบบการเดินทางนี่นะทุกคนเนาะค่อนข้างที่จะเดินทางสะดวกสบายละกับไ่ต้องยานตกรถเนาะบางคนนี่บอกว่าอุ้ยมาไทยนี่ยานตกรถได้ยานถึกลอกยานถึกตัวสินะทุกคนเนาะกับเรื่องนั้นเราก็ต้องระมัดระวังของตัวเองไว้แต่ว่าบอกได้ยังเดียวว่าการเดินทางของไทยนี่ดีแฮงนะและกั น้องเองได้มาเฮียนอยู่ไทยแล้วก็ได้มุดได้คู่หลายเนาะได้แบบมูคู่เป็นต่างประเทศเนาะเป็นชาวต่า,ตางชาติเนาะทุกคนก็รู้สึกดีใจที่ว่าเออประเทศไทยมันเปิดโอกาสให้กับหลายประเทศได้มาเฮียนนอะแล้วก็ถามมาคิดฮอดป้านโบ๋โอ้ย ถ้าจะว่าหอดบ้านนี่บอกเลยว่าคิดฮอดแหงกินฮอสุดๆเลยแหละเนาะเพราะว่าบรรยากาศบ้านเฮาก็จะเป็นอีกแบบเนาะถือว่าเฮาอยู่ในชนบทเนาะก็จะแตกต่างอยู่ในกลุ่มเนาะอยู่ในกลุ่มก็ดีอีกแบบเนาะอยู่ในกลุ่มก็ดีอีกแบบได้พบปะหมู่คู่แล้วก็สะดวกสบายหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าการที่เฮาอยู่บ้านเฮาก็ได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับครอบครัวก็ดีคือกันเนาะส่วนมหาลัยประเทศไทยก็ ดีเนาะกระบวการศึกษาก็ถือว่าดีเลยเนาะมาไทยก็ได้เห็นหลายๆมองเนาะได้เห็นนั่นเห็นนี่เนาะหูจักการหาอยู่หาเงินแล้วกับหูจักการ ดูแลตัวเองลวก็หูจักการอยู่คนเดียวได้นอนลวก็อีกอย่างอยู่ไกลจากพ่อจากแม่ก็ต้องรักษาตัวเองให้ดีแล้วนก็เป็นลูกสาวเดียวของบ้านนอนลวก็เป็นลูกสาวเดียวที่ว่าได้มาเฮียนต่ออยู่ไทยนะแล้วบันนี้ก็พ่อกับแม่เพิ่งก็มีความภูมิใจหลายแล้วเพิ่นก็ฝากความหวังไว้น้หลายอีกเนาะฉะนั้นน้องอิงก็ต้องแบบเฮ็ดให้ดีที่สุดเออแหละเพื่อแบบครอบครัวเพื่อคนทางบ้านนั่นเองแล้วอีกที่สาคัญนะทุกคนการที่เป็นคนลาวแล้วได้มาเฮียนต่ออยู่ไทยนะพอกลับไปบ้านนะะป้าปานดาราท่านนึ่งเพปฮออะสิเบฮา ใบบนระดับดีเลยแบบคือได้ไปเหียนต่อ,อยูไทยเพราะว่าการที่คนคนนึงได้มาเหียนต่ออยูไทยนะเพราะว่ามันมีน้อยแหงแว่าสมัยแต่ก่อนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันหลายทุกคนเนาะคนก็เลยแบบว่ามักย่องยอคนที่แบบว่าได้มาเหียนต่างประเทศสินะกะนะั่เองการู้สึกดีใจคือกันบา,บายเด้อน้่นแหะทุกคนเนาะก,กะอันนั้นเป็นคิปเที่ยว,วได้แบบเออนำมาพากล่าให้ทุกคนฟังเนาะกะอย่างที่ทุกคนอาจจะสงสัยว,ว่าเอ้ยแบบคนรักเหยียุยูไทยเนี่ยคนแบบ กลับไปแล้วนี่เป็นแน่ใดคนว่าฮอดแน่ไดเป็นวองเลยนะคนมกักจะสูงัยว่าคนจะว่าฮอดกันแน่ไหนแลไะเขาปากบอกเลยว,ว่าการที่มาเหียนยู่ไทยนะทุกคนแล้วแบบพอเขากลับไปบ้านนะเขาจะเจอแบบคําถามลนล่าอยางที่แบบว่าคนมู่บ้านเพื่อนเข้ามาถามนะการที่ไปเหียนยู่ไทยนะคนจะถามอ๊บเป็นแนวใดป้าได้ไปเหียนไทยคือดีไทยลด้เออโชคดีแล้วมีบุญหลายแล้วได้ไปเหียนยู่ไทยเราคนจีเราประมาณนี้เลย <c oughs> อันนี้ก็ว่าตาม ภาษานนแบบเพื่อนถามมาเนาะอันนีเป็นภาษาทางบ้านเนาะเพื่อนก็ถามมาเนี่ยแหละถามว่าอู้เป็นยังไงเป็นเฮงยูไทยนะเออนนอเองกับเราไปว่าอู้ดีได้แบบดีคนทางพุ่นน่ะเพื่อนก็ถามว่าคือทางพุ่นอ่ะคนนี้ใส่ดีโบอืมเด็กก็ตอบว่าอู้นี่ใส่เพิ่นดีได้เพื่อนเป็นกันเองดีได้เออมันช่วยเหลือเขาได้อืมเพื่อนถามว่าเพื่อนมาาให้คนเลวายู่บเพื่อนได้ยูโบเออสินะมันก็ถามนนอเองกว่าอู้พรมริได้เพื่อนดีได้ตรงกันข้ามได้เออสินะแล้ววันนี้กะ อีกเรื่องหนึ่งอือเอาแม่ก็ถามอีกว่าเอ่อเป็นเชงไทอันคูบ้าจา์เขาสอนดีโบคุ้ท้ายเป่นตีเป่นดาโบกะเออเพื่อดีเพื่อนดีได้เพิ่มโบตีเป่นท้าได้ด้ะคือถ้ากลับไปลาเขาได้นะเขาเตรียมตอบคำถามโลดและแบบการที่เราว่ากลับไปลาเขาได้นะคล้ายแบบประมาณว่าดาราท่านหนึ่งเลยขอบอกปานดาราท่านหนึ่งเที่ยวว่าต้องเจอคำถามอะไอย่างที่เขาต้องตอบนะทุกคนเนาะถามเกี่ยวกับเพราะว่า คนจะมาบว่า,วาอ้โชคดีแล้วที่ว่าได้มีโอกาสได้มาเห็นต่ออยู่ประเทศไทยน้องนะเพราะว่าคนหลายๆคนนามีโอกาสเออบางคนบุงเลี่ยก,ยก,ยกมาเห็นยู่ไทยได้แต่ว่าบางคนนี่กลับม,มีโอกาสได้มาเห็นนะ้องคนก็บอกว่าเออถ้าแบบว่ามีโอกาสได้มาเห็นแล้วกะ็ตั้งใจเห็นแล้วก็เดให้เต็มที่ที่สุดเด้อนาะเพราะว่า คนคนหนึ่งการที่จะได้มาเรียนอยู่ต่างประเทศนะมันกับโบเมนง่ายๆค่ะได้มีโอกาสกับฮิบคว้าเอาไว้เนาะเพราะว่าเฮากับโบเมนคนรวยอีกอย่างเขาก็ฮิปตั้งใจเรียนแล้วก็สร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็พ่อแม่ก็จะได้สบายไปน้ำประมาณนี้แหละซซิงก็ดีใจที่ว่าเขาไปบ้านแล้วก็มีคนหักคนห่วงคนแพ้เสียทุกคนเนาะแล้วก็มีพ่อมีแม่ที่เพื่อนคอยแบบเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะ และวก็การที่น้องเองได้แบบเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านนะแลวก็ด้วยความที่ว่าเขามาเฮียนอยู่ต่างประเทศและก็เฮียนอยู่ประเทศไทยเนาะคือว่าต่างประเทศทั้งอืมก็พ่อแม่กับเป็นห่วงบ่มันก็เป็นห่วงไรทุกคนแต่เนื่องจากว่าน้องเองก็ต้องการที่จะมาเฮียนอยู่ไทยแน่ตั้งแต่ตอนน้อยอยู่แล้วมันเป็นความฝันอีกแล้วอะนะแล้ววันนี้พอได้มาเฮียนล้วก็ พ่อ,พอมแม่ก็ต้องเป็นห่วงอะไรทุกคนเนาะเออเป็นห่วงแหงเป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้หญิงนี่พ่อแม่แหงเป็นห่วงมันบทุกคนเนาะมันบุกคือผู้ชายผู้ชายนี่กะอ่ามันกะเธอเป็นห่วงบอแต่ว่ามันกะจะเป็นห่วงหน่อยกับผู้หญิงผู้หญิงกะจะเป็นห่วงหลายกอนน่อนนั่นกอเนาะอืมเพราะ <c oughs> ว่าผู้หญิงนี่กะเขาต้องแบบดูแลตัวเองเนาะมันบุกคือผู้ชายได้เนาะในย่างกะ พ่อแม่นก็เข้าใจว่าเออมันก็คืออนาคตของลูกเนาะมันคือสิ่งที่ลูกต้องการนอนละวอียดยากะน้องเองกับมาเฮียนยูไทยกับโบค่อยได้แบบให้เพื่อนเดือดท้อนอีกอย่างสินะแล้วก็มีคําถามหนึ่งที่ว่าอันคนร้าวคนถามกันเข้ามาหลายว่าอุ้ยแล้วค่ะเธอยูไทยเนี่ยมันแพงโบเพราะว่าเหตุบางคนบอกว่าบุกกามาเฮียนยูไทยดอกเพราะว่าค่ะเทอมันแพงมันบ่นอเออจะหลายคนล้าวคนบางคนมันถามมาแนวนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วอย่างกับตุ๊กสิตอบเจอว่าการที่ว่าได้มาเฮียนยูไทยนะถามว่า มันได้เสียอันค่าเทิมแพงโบมันกับโบแพงเด้อทุกคนเด้อมันแล้วแต่มหาลัยมันแล้วแต่มหาลัยเนาะว่ามันมีถูกแน่มีแพงแน่เช่นเราคําแหงนี่ก็อู้เห็นคนเลามาเฮียนหลายแถมค่าเทิมกับโบแพงอีกนานแล้วก็เห็นเว้ยไลลาเฮียนเห็นเว้ยเมจิเพื่อนกว้าไปถ่ายคลิปนีหอย่างยู่สินะกันเลยคิดว่ามันกับโบได้แพงอย่างได้นอะมันก็ตีทาขึ้นนี่มันขึ้นอยู่กับเภาว่าเขาสิตั้งจะเฮียนโบเฮียนให้จบเอาไปเป็นริญนานีไผายกระเฮียนได้แต่ถ้าเฮียนแล้วจบมาได้ความหู้ เอามาสร้างอาซีบนี่นะมันจะเหตุใดบออนนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นเอาสิ่งนี้เอาอย่างกันแทะครับต้องคิดดีๆแนบนบอเนออ่าเราบันนี้กะอันนี้เห็นเห็นเห็นเอฟซีเราให้ฟังอืออ่าแล้วบันนี้นอนแล้วล้องตี่งกะสิเว้าวถึงเรื่องค่าเทมที่เฮียนอยู่ไทยนอกะเทมละหกพั 7, เนเจ็ดพันนอแถมมหาลัยไทยอะนะคือโบอกตรงๆเลยว่าตอนเข้ามาเห็นแรกๆคน่ะ นอกองเองบบได้เป็นบ่ได้มีทุนอีกย่างเลยเด้ทุกคนเป็นทุนของตัวเองละกะมีใหญ่ใจะดีที่ว่าค่อยๆส่งค่อเสริมอแล้วก็กส่งตัเองไปน้ำมากๆนี่กได้เงินจาก Youtube ส่งตัเองเฮียนไปทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดอย่างกระเทศไปโลดแบบเพอที่จะ อเอาบางพ่อแม่เลิกขอาการหาเงินเพราะว่าการที่แบบว่าเอาเงินกีบมาแลกเงินบาทมันกระบอกคุ้มเนาะคือยังที่หลายๆคนหูว่าค่าเงินของแต่ละประเทศนะัมันต่างกันแล้วกันทุกคนก็น่าจะหูดีว่าค่าเงินของเงินกีบตอนนี้เป็นแนวไรเนาะเองแต่ว่าอยากเอาออกมาเบ้าเนาะ,ะแล้วก ค่าเทอมเนาะทุกคนเนาะกด็ดีที่ว่ามหาลัยเพื่อนนามมิแตละเตือนแต่ละปีอย่างสินะก็เห็นว่าเพื่อนมีการมอบทุนการศึกษาให้เนาะเพื่อนบริมอบให้แต่คนไทยเลยเนาะแบบเพื่อนมอบให้ทุกๆประเทศเลย,ยนะทุกคนเนาะเ,เพื่อนมอบมีทุนมอบให้จากประเทศนั้นจากประเทศนี้จากมหาลัยเป็นทุนการศึกษาอย่างให้บอกเลยว่าดีแล้วก็ค่าหอก็แพงอีกเนาะเออแล้วก็การมาเฮียมที่ไทยทำมาย่านอย่างแม่ก็ย่านหลายอย่างโซลแรกๆก็ย่านหลายอย่างเลยบอกตรงๆว่าย่านหลายอย่างเนาะเนื่องจากว่าหอบโบเมนคนพืน ที่เฮาไม่คนประเทศนี้เฮาก็ต้องมีความยาั่งในหลายอย่างแบบพอเฮาไงมาละเฮาได้มาเห็นหู้อย่างเองมันก็เริ่มพัฒนาไปเริ่มความย่านมันก็เริ่มแบบจางลงจากลงสินะเออม,มันก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าทุกคนมันก็ต้องย่านอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าย่านแหละเนาะย่านคนลอกย่านคนตัวอย่างนียน้ยั่งยัานย่านคือกันแต่ว่าพอเฮาแบบเออเฮาเริ่มทันคนเนาหู้แบบคนี่อย่างเขาก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ ประมาณนี้แหละทุกคนเนอกะถือว่ารวมๆมันก็คือว่า,วาดีในการมาเฮียน,นไทยแล้วกะกับบาาา้าน,นท่า,า,าทใดนี้ต้องเป็นดาราท่านหนึ่งเลยตอบคำถามเพราะว่ากับบ้านท่าใดนี้เขาต้องเป็นดาราท่านหนึ่งเลยได้พอกตรงๆแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปลาวเด้อเดี๋ยวท่าคิดไปทุกคนเบิ่งแบบว่าเพื่อนถามอย่างแน่เนาะซึ่งตอนที่เพื่อนถามนอ,อกจากแบบบริไทท,ทุกคนเบิ่งได้น้องบริไทเทียดายบริไทกลับไปลาวนี่มันชี้เจอคำถามหลายๆอย่างเลยแบบหลายๆคนเนาะ ย่างเป็นน้ำบ้าเนาะโอ้ยีละกลับมาเมื่อใดอกลับมาเมื่อเด้อโอ้ผูง้งามเธอเนาะไปเห็นยู่ไทยนเอนาะก็โชคดีเทเนาะโอ้ยคนจะย่องจะยอเขาเลยทันทีการที่เทามนี้แบบว่าได้เห็นสูงๆหรือไปเห็นที่ต่างประเทศอืคนจะย่องหขมแบบมีทุนการศึกษาอย่างแบบโอ้แบบแบบคือดาราท่านหนึ่งเลยแบบผู้สูงติดเป็นคนดังแบบเป็นดาราใหญ่ท่านหนึ่งเลยอย่างประมาณนี้เนาะแต่ว่า ดีคือกันเนาะก็รู้สึกว่าเออการที่ได้มาเียนยู่ไกลได้มาเียนยูมองน้ำมองนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อกับพ่อกับแม่น้ำเนาะแต่ว่าเราก็ต้องให้ตัวเองของเราให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าให้ตัวบุดีกับพ่อแม่แหละเป็นผู้ที่อายที่สุดบอกตรงๆเลยว่ามันบไม่ใช่ตัวเขาอายู้เดียวเสียู้เดียวพ่อกับแม่ก็เสียน้ำก็อายน้ำเพราะว่าเขาเป็นลูกของเพิ่นเนาะฉะนั้นก็พยายามตัวเองให้ตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าเขาเป็นลูกของพ่อของแม่เนาะก็ต้องเอารักษาหน้ารักษาตาแล้วก็ทักษคของรู้สึกของเพิ่นไว้เน ดีใจคือการที่ได้เห็นคนไทยด้อขอบคุณคนไทยหลายๆที่คอยหักคอยเอ็นดูแล้วก็คอยส่งเสริมคอยส่งมาม่าปลากระป๋องมาให้กินเนาะส่วนปลากระป๋องตัวนี้ก็ยังจะกันเนาะยู่หองยู่หอนะประมาณสองสามอันนี้แหละกับปลากระป๋องมาม่ากัอย่างเก็บไยูเนาะก็คิดอยู่ว่าอ้ถ้่สอบเสร็จแล้ว่ิดได้ดีเอาปลากระป๋องกลับมาม่ากับลาวบ้อเนาะเพราะว่าอยูลาวมันกราคาแพงเอากลับไปฝากอีพอีเม่บลอันนี้ก็คิดไปอยู่ ชิดไปยูจะไปกลับไปฝากคนดีโบอย่างจะเอากลับลาวน้ำดีโบอันนี้ก็ะชิดไปยูเนาะโ <c oughs> อตยูลามันแพงทุกคนนะทุกคน,นก็น่าจะเข้าใจว่าราคาของอยูลาวตอนนี้มันแพงแฮงโอเคเดี๋ยวต้องตีขอตลาไปก่อนเด้อฝากคุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบใจได้หลายที่เข้ามาครับชมคลิปนี้เนาะกะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความฮู้แล้วก็เปนเ็นหลายๆของคําตอบที่ทุกคนยกอยากรู้เด้อเดี๋ยวไปขอตลาไปก่อน คลิปนี้เทวาไวก็ขอโทษน้ําเพราะว่ามันเป็นภาษาพื้นบ้านของน้องเองเนาะซึ่งน้องเองกับเบาซาแล้วแต่ว่ามันเป็นภาษาพื้นบ้านเนะเาะทุกคนเนาะเเวาไวเขากระซ่บประมาณนี้เลยแต่ว่านนอันนี้ก็พยายามเบาความวัยลงแล้วแต่ว่ามันก็เป็นภาษาพื้นบ้าน,าน่นะเพราะม่่หลายคนน่ะฟังแล้วอาจจะว่าเทววัแท่ Cai. แต่ว่าคนไปจริงแล้วภาษาพื้นบ้านาน่ะเบาซาสุดๆเลยเดิอนนี้เด้อเดี๋ยวีขอตลาไปก่อนบ๊ายบาย อาเนาะครับพี่น้องสำหรับเบบคิดว่าคนที่ว่าไปเียนอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องต้นกลับมาเอาะคนคือสิเก่งนะพี่น้องในการที่ว่าในหาการศึกษาดีๆเนาะอยู่ที่ประเทศไทยแอ่นี่การแบบว่าได้เียนนะพี่น้องเนาะได้เียนดีเนาะตอนกลับมากเนี่ยเพื่อนว่าแบบนี้คนห่องเนาะพี่น้องที่ว่าไปเียนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะกลับมา้านก็มีผู้ใหญ่พู้ใหญ่ที่ว่า คนล่าแล้วพี่น้องไหนหงอย่อเพิ่นเหมือนันเนาะอ้นวแล้วพี่น,อออน้องเออก็ะทือว่าเป็นการดีนะดเนาะคลิงจริงอ้นวแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าเออกระทืนนีประมาณนี้เด้อครับพี่น้องก็อยา่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสอง YouTube ออยูทูบเราได้เด้อครับพี่น้องสำหรับวันนี้ว่าเออขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีบ๊ายบายพบกันใหม่